กราบเรียนท่านมนัส พาไทยรัก รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมที่เคารพอย่างสูง กับผม นายบัญชายินดี ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา มีความยินดีและขอต้อนรับท่านมนัส พารัตใจ รองอธิบดีส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยคณะทุกท่าน สู่ดินแดนแห่ง เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมลี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน ด้วยความเคารพยิ่ง และขอ ขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านที่มาในงานนี้ จังหวัดนครราชสีมา เดิมชื่อเรียกว่าเมืองเสมา หรือเมืองย่าโม เป็นเมืองหน้าด่านทางอีสาน และเป็นประตูอีสานในปัจจุบันนี้ มีประวัติความเป็นมา อันเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทย 24,493 กิโลเมตร ตารางกิโลเมตร มีประชากร 2,620,517 คน ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2557 มากเป็นอันดับ 2 ของประเทศไทย รองจากกรุงเทพมหานคร แบ่งการปกครอง เป็น 32 อำเภอ 287 ตำบล 3,743 หมู่บ้าน มีการปกครองส่วนท้องถิ่น 334 แห่ง มีเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาจำนวน 7 เขต เขตมัธยมศึกษาจำนวน 1 เขต สถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาจำนวน 4 แห่ง เอกลักษณ์และจุดรวมใจของชาวจังหวัดนครราชสีมา คือ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือคุณย่าโม ซึ่งเป็นหญิงกล้า ที่ทำหน้าที่ปกป้องรักษาเมืองจังหวัดนครราชสีมา ให้พ้นจากการยึดครองของข้าศึก นอกจากนี้ ยังมีของดี เมืองโคราชอาทิเช่น หมี่โคราชผ้าไหมคุณภาพระดับนานาชาติ ของอำเภอปักธงชัย เครื่องปั้นดินเผา บ้านด่านเกวียนอำเภอโชคชัย ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของเมืองโคราช และมีระดบทางวัฒนธรรม แหล่งอารยธรรม ของที่สำคัญ ได้แก่ อุทยานประวัติศาสตร์เมืองพิมาย ปราสาทหิน พนมวัน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแหล่งโบราณสถานคดีบ้านปราสาท บ้านโนนวัด อำเภอสูงเนินมีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ได้ประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมได้แก่ภาษาโคราชที่เป็น อัตลักษณ์ เฉพาะถิ่น ศิลปะการแสดงประเภทคำร้อง การ ร้องเพลงโคราชซึ่งเป็นการละเล่น ที่ไม่มีเครื่องดนตรีประกอบ ผ้าไหมทอ ไทยยวนซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสีคิ้วเมื่อปีพ.ศ. 2552 และพ.ศ. 2556 ตามลำดับนอกจากนี้ยังมีศิลปะการแสดงดั้งเดิม ที่เป็นที่นิยมของชาวโคราช คือ ลำโพนโคราช หมอลำกร ลิเกโคราชผ้าไหมประจำจังหวัด ผ้า หางกระรอกสีแสด นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจำนวนมากอาทิเช่นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่เป็นมรดกโลก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ตามที่กล่าวมาข้างต้นนี้ นับว่าเป็นความโชคดีของจังหวัดนครราชสีมา ที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุน อนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมทางวัฒนธรรมของท้องถิ่น ผลักดันศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ลิเก เป็นการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน ความสามารถสร้างพลังมีการส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่น ให้แก่เด็กเยาวชน และประชาชน ที่เกิดความมีความภาคภูมิใจมีความรักสามัคคีตระหนัก ถึงความหวงแหนพัฒนาเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ นำมาซึ่งการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน อันเป็นการเปิดพื้นที่ให้ศิลปินพื้นบ้านลิเกโคราชที่มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยจัดงาน งบประมาณสนับสนุนโครงการมหกรรมลิเกในครั้งนี้ กับผม ในนามของชาวจังหวัดนครราชสีมาขอต้อนรับท่านมนัส ทานรัตนใจ รองอธิบดี ส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยคณะด้วยความยินดียิ่งและก็ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ที่ท่านมาเป็นประธานเปิดงานลิเกในครั้งนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะต้องขอบพระคุณท่านบัญชายินดีนะคะท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาที่ให้เกียรติมากล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีในวันนี้นะคะคุณตุ๊ก
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะ เข้าสู่พิธีเปิดโครงการแล้วนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานค่ะท่านมานัส ธารัตใจท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมประธานในพิธีขึ้นสู่เวทีค่ะเพื่อประกอบพิธีเปิดงานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะและดิฉันขอเรียนเชิญท่านสมพงษ์วิริยะจารุนะคะท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาขึ้นเวทีเช่นเดียวกันเพื่อที่กล่าวรายงานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติ นะคะ เชิญท่านประธานค่ะ ด้านนู้นเลยค่ะท่านค่ะ เชิญค่ะ
เรียน ท่านมนัส ธารัตใจ รองอธิบดี กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมที่เคารพอย่างสูง กับผมนายสมพงษ์วิริยะจารุวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ในนามคณะกรรมการจัดโครงการมหกรรมลิเก มรดกภูมิปัญญาการแสดงพื้นบ้านลูกหลานย่าโม จังหวัดนครราชสีมาประจำปี 2558 รู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการมหกรรมลิเก มรดกภูมิปัญญาการแสดงพื้นบ้านลูกหลานย่าโมในวันนี้ สืบเนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายให้ความสำคัญกับการศึกษาและการเรียนรู้การทนุบำรุงศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมเกี่ยวกับการอนุรักษ์ ฟื้นฟูและเผยแพร่มรดกทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น เดินสู่วิสัยทัศน์ประเทศไทย พ.ศ. 2558 ถึง พ.ศ. 2563 อย่างมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืน กับนโยบายกระทรวงวัฒนธรรมมุ่งเน้นการรณรงค์ส่งเสริมความเป็นไทย วิถีไทยและการพัฒนาอุตสาหกรรมวัฒนธรรม เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนชุมชนและประเทศชาติ อีกทั้งส่งเสริมบทบาทของศิลปินและชุมชน ในการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างอาชีพและรายได้ การมีส่วนร่วม ระหว่างประชาชนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะศิลปินพื้นบ้าน เด็กเยาวชนและชุมชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เกิดความภาคภูมิใจมรดกภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมของชาติ อันจะเป็นพื้นฐานให้เกิดความรักความสามัคคี สร้างความปองดองสมานฉันท์และสร้างภูมิคุ้มกันทางวัฒนธรรมสืบไป ดังนั้นจังหวัดนครราชสีมาจึงนำนโยบายดังกล่าวมาสู่การปฏิบัติ โดยจัดโครงการมหกรรมลิเก มรดกภูมิปัญญา การแสดงพื้นบ้านลูกหลานย่าโม จังหวัดนครราชสีมาขึ้น มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อกระจายรายได้ให้แก่ศิลปินพื้นบ้านลิเกในท้องถิ่น โดยบูรณาการทางมิติทางศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม กับวิถีชีวิตของประชาชน 2. เพื่อถ่ายทอดมรดกภูมิปัญญาศิลปะการแสดงลิเกของจังหวัดนครราชสีมา ให้เด็กเยาวชนและประชาชนผู้สนใจได้ทราบ 3. เพื่อเพิ่มพื้นที่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สร้างรายได้ให้แก่ศิลปินพื้นบ้านลิเก ในระดับภูมิภาค การจัดโครงการมหกรรมลิเกมรดกภูมิปัญญา การแสดงพื้นบ้านลูกหลานย่าโมครั้งนี้ได้บูรณาการกับทุกภาคส่วนและได้ความร่วมมือด้วยดี อาทิเช่น เทศบาลนครนครราชสีมา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมา ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา ร้านขนมไทย เป็นต้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาคมลิเกจังหวัดนครราชสีมา ทำให้เกิดการจัดงานได้สำเร็จเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ สมควรได้รับการขอบคุณณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กล่าวเปิดโครงการมหกรรมลิเกมรดกภูมิปัญญาการแสดงพื้นบ้านลูกหลานย่าโม จังหวัดนครราชสีมาประจำปี 2558 และโปรดให้เกียรติมอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นการขอบคุณแก่ผู้สนับสนุนการจัดมหกรรมลิเกลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ท่านสมพงษ์วิริยะจารุ วัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ท่านบัญชายินดี ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ท่านนายกสมาคมลิเก นครราชสีมานะครับ ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี แล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผม รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มาเป็นประธาน ในนามของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในการเปิดงานมหกรรมลิเกในวันนี้ นะครับตามนโยบายของรัฐบาลดังที่ท่านวัฒนธรรมจังหวัด ได้นำเรียนแล้วนะครับประกอบกับ นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านวีระ โรจน์พจนรัตน์นะครับ ซึ่งมีนโยบายที่จะ ให้การสนับสนุนส่งเสริม ในเรื่องของการแสดงพื้นบ้าน นะจริงๆแล้วเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ได้ส่งเสริม ในเรื่องการแสดงพื้นบ้านมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการจัดงานในลักษณะมหกรรมอย่างนี้นะครับ ผมอยากจะกราบเรียนกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านว่า ในปีนี้เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ย ก็จัดเป็นโครงการเริ่มแรกนะครับที่จะส่งเสริมศิลปินพื้นบ้าน 5 สาขานะเฉพาะปีนี้นะครับนั่นก็คือว่าภาคเหนือเนี่ยก็เรื่องของการ ขับซอ นะครับภาคอีสาน ก็เป็นเรื่องของหมอลำ แล้วก็ภาคใต้เป็นเรื่องของโนรา แล้วก็ ภาคกลางเนี่ยก็คือลิเก แล้วก็ต่อด้วย มหกรรมอุปรากรจีนก็คืองิ้วนะครับซึ่งจะจัดแสดง ในต้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับ อยากจะกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านว่า สำหรับเรื่องลิเกเนี่ยก็เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ที่เป็นมรดกทางภูมิปัญญาของคนไทย นะครับก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยก็ได้จัดเรื่องนี้ขึ้นเป็นการเฉพาะ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยได้จัดแล้วที่จังหวัด นครสวรรค์นะฮะเป็นจังหวัดแรกและจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็มาจัดที่กรุงเทพมหานครจังหวัดอ่างทอง แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เห็นว่าที่นครราชสีมาเนี่ยนะครับเป็นดินแดนแห่งศิลปะการแสดงนะครับหลายๆด้านนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของลิเกเนี่ยที่เป็น ศิลปินแห่งชาติก็คือคุณครูบุญยังเกตคงนะครับก็เป็นศิลปินแห่งชาติ ท่านหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมา และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จังหวัดนครราชสีมาเนี่ย มีคณะการแสดงลิเกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะลิเกเนี่ยเข้มแข็งก็มีสมาคมลิเกขึ้นด้วยนะครับเห็นว่ามีทราบว่ามีลิเกเนี่ยตั้ง30กว่าคณะนะครับก็ถือว่าเป็นมรดกอันสำคัญนะครับที่ทางพี่น้องประชาชนจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะได้ช่วยกันส่งเสริม ในเรื่องของการจ้างงานการจัดแสดงของคณะลิเกต่างๆนะครับอันนี้กับผมก็มาเห็นวันนี้เนี่ยก็ชื่นชมยินดีนะครับว่า คณะลิเกของนครราชสีมาเนี่ยมีความเป็นปึกแผ่นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนโยบายของท่านวีระโรจน์พจนรัตน์เนี่ยท่านก็ประสงค์ที่จะให้คณะลิเกทั้งหลายเนี่ยรวมตัวกัน จัดตั้งเป็นสมาคมแต่ว่าที่นี่มีสมาคมแล้วนะครับเพื่ออะไรเพื่อว่าเราจะได้มีความเข้มแข็งและการอนุรักษ์ในเรื่องของศิลปะการแสดงเรื่องของลิเกขึ้นนะครับก็จะนำเรื่องความภาคภูมิใจของจังหวัดนครราชสีมาเรื่องลิเกเนี่ยนะครับไปนำเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยท่านรับเชิญที่จะมาเปิดงานนะครับแต่ว่ามีภารกิจราชการไปประเทศจีนนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาตอนค่ำเนี่ยนะฮะก็ได้มอบให้กับผมมาเป็นประธานนะครับก็อยากจะเรียนกับคณะนักแสดงทุกท่านนะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยได้ปรารภกับผมว่า ท่านลองมาดูที่ว่าลิเกที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยไม่เหมือนที่นครสวรรค์ท่านว่าอย่างนี้นะครับวันนั้นวันตอนเปิดที่นครสวรรค์เนี่ยท่านไปท่านบอกว่าลิเกที่เนี่ยหนุ่มสาวทั้งนั้นนะ แต่ว่าลิเกที่พิจิตรนครสวรรค์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอาวุโสนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของ นครราชสีมาแล้วก็ฝากท่านนายกสมาคมนะครับก็ ขอให้ ได้ช่วยกันในเรื่องนี้ตอนนี้รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็นโยบายของท่านนายก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ได้หันเข้ามาว่า กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจะส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้านเนี่ยอย่างไรนะครับนอกจากว่าที่เรามีศิลปินแห่งชาติไปแล้วนะครับ ครับก็ จากการที่ รายงานของท่านวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยนะครับการจัดงานครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีหน่วยงานต่างๆนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือในการจัดงานนะครับทาง นายกเทศมนตรีนครราชสีมานะครับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยขอโทษครับ ท่านผอ.การท่องเที่ยวและกีฬานะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยอย่างนี้เป็นต้นนะครับกับผมในนามของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทั้งคณะลิเกแล้วก็ทั้งคณะผู้จัดงานนะครับโดยเฉพาะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็สำนักสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณและขอชื่นชมไว้ณโอกาสนี้นะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดโครงการมหกรรมมรดกภูมิปัญญาการแสดงพื้นบ้านลิเกลูกหลานย่าโมจังหวัดนครราชสีมาประจำปีพุทธศักราช 2558 ณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ
ในโอกาสนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานนะคะสู่ตะโพนนะคะซึ่งจะเป็นไฮไลท์ในพิธีเปิดในวันนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะนับพร้อมๆกันนะคะ 5 4 3 2 1
ค่ะ พิธีเปิดของเราก็สมบูรณ์แล้วนะคะ
นะคะเอาขอเสียงปรบมือนะคะพิธีเปิดเรานะคะก็ยิ่งใหญ่อลังการนะคะแบบไทยๆนะคะแบบไทยๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
การลำดับต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาตท่านประ